รอบนะ
อ่านี่นะครับ ตามนี้ นี่ไปแล้วนะครับตาม
ครับหมุนไปขอไปนะครับหมุนไปขอไปนะจ๊ะ
อืม อืมนี่ไปแล้วนะครับ อืม นี่รอบที่สองแล้วนะครับน้องนโมผ่านรอบที่สอง พ่อก็จะตามน้องนโมไปพ่อไปรอบแรกนโมรอบที่สามแล้วนะครับ เออก็เป็นสีมงคลนะครับนี่ ตามนี้นะครับมี
ไปได้เลยนะจ๊ะเสร็จแล้วนะครับไปได้เลยนะก็สามรอบนะครับเราภาวนาแล้วขอพรเลยนะครับผมไปขอไปนะ
ครับ นี่นะครับสถานที่
ครับ
อืม นี่น้องนโม
ครับเสร็จนะครับเสร็จแล้วนะสมควร่นะพี่อ่ะพี่ลุกขึ้นมาได้เลยนะครับ
นี
การไปเลย
พี่ขึ้นมานี่นี่อ่ะมองที่โลงนะครับหน้าต่างมองที่โลงเข้าไปเลยนะครับหน้าต่างมองที่โลงเห็นเองเข้าไปเลยครับไม่เห็นเองนะ
ไปเลย
หน้าต่างตรงนี้มองที่โลงกระจกบานเล็กๆอ่ะกระจกโลงบานเล็กๆครับว่าสิบแปดปี
รอบที่สองนะครับ ขออนุญาตหลวงปู่นะครับขออนุญาตหลวงปู่
ผมปู่ท่านยาวไหนดูนะ นะมองที่โลงนะครับมองที่โลงมองที่กระจกโลงนะครับ กระจกโลงครับพอสิบแปดปี
อ๋อ
สิบแปดปีหนึ่งเดือนนะผมปู่ก็ยาวไหนดูไม่ใช่โรงเย็นนะครับดูนะ สิบแปดปีหนึ่งเดือนที่ท่านในโรงครับไม่ใช่โรงเย็นเข้าไปว่าผมปู่ท่านยาวไหนดูนะ
โทษนะครับ
สิบแปดปีปีหนึ่งเดือนนะครับดูได้เลยนะ
รอบที่สามครับ
ดูนะครับสิบแปดปีกับหนึ่งเดือนนะ
อืม
ที่ไม่ใช่โรงเย็นโรงธรรมดาว่ายาวแบบไหนนะ
นี่เป็นสิ่งนี้ครับ
ถ้าเราสิบแปดปีเราอยู่เราเหลือไหม ไม่เหลือใช่ปะน้ำปู่อ่ะเห็นไหมเขางอแบบไหนดูนะ
นี่นะครับครบแล้วสามรอบ
อ่านี่แหละที่เรามาบนที่บอกว่าน้องได้ชีวิตใหม่เลยนะ ไปก่อนนะครับแล้วคืนนะเสร็จแล้วดูครับอันนี้คือขาวนะครับขาวเห็นไหม ไม่ใช่แป้งนะจ๊ะดูเอา
นี่คุณแม่ก็เดินอยู่นะครับ
ครับดูนะครับไม่ใช่แป้งนะครับคุณปู่ท่านขึ้นปกติของท่านนะเห็นเปล่า ดูนะครับก็ขาวนะครับไม่ใช่แป้งนะครับเป็นขาว ของปู่นะ เห็นไหม อ่าครับเหมือน